สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ก็ ผลหวยลาวก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครถูกแก๊สก็ยินดีด้วยนะคะ ใครไม่ถูกก็ สู้ต่อไปค่ะ สู้ต่อไปนะคะ ก็มาดูกันนะคะ มีอันไหนเข้าบ้างนะคะ ได้แค่เลขวิ่งนี้ค่ะ แอดว่าแล้วจับคู่เนาะตัวที่มาประกบคู่ยังไม่ผ่านค่ะ ตัวที่มาประกบคู่หลุดนะคะ ได้ชุดนี้ไปนะคะ ในตารางหวยลาวในตารางหวยลาวไม่เข้านะคะ ตารางหวยลาวไม่เข้างวดนี้ตารางหวยลาวหลุด แต่ไปเข้าตารางหวยฮานอย3ตัวตรงๆเลยค่ะทุกคนก็พอได้ค่าปลาทูนะคะ สูตรว่าแล้วสูตร วันไหนมีหวยลาวชอบเป็นค่ะ วันไหนมีหวยลาวสูตร ฮานอยจะมาออก หวยลาวสูตรหวยลาวไปออกฮานอยทุกรอบเลยค่ะ ทุกคนเป็นไรไม่รู้นะคะ ก็ ตารางฮานอยแตก7 8 4 7หวยลาวนะคะ ก็ใครที่ตามตารางฮานอยก็พอได้ค่าปลาทูเหมือนแอดนี่แหละค่ะ แอดชอบเล่น3ตัวนะคะ แอดเอามาหมดค่ะ เป็นหน้ากระดาษ A4 ทุกคน ก็พอได้ค่าปลาทูค่ะ มาลองดูค่ะ หวยผลลาวนะคะ 8 3 7 4 8 3 7 4 8 3 7 8 4 7 นะคะ เรามีหมดนะคะ เรามีหมด โอ้ เสียดาย ขาด7ไปตัวเดียวทุกคน834เรามีเนาะ834เรามีแต่ว่า ขาด7ไปตัวเดียวค่ะ ถ้า7มาอีกตัวหนึ่งนี่ตารางแตก6ตัวเลยค่ะ แล้วเป็นตัวสำคัญด้วยนะคะ ตัวได้เงินด้วย โอ้ ก็สูตรนี้หลุดก็ขอโทษขออภัยค่ะ ก็มาดูที่แอด ให้ชุด3 4 5นะคะ แอดก็ไม่สบายแล้วนะคะ3 4 5เนาะแอดก็ให้ไปเนี่ยค่ะ จับคู่กับเลขวิ่งก็เข้าไปนี่ค่ะ เพราะว่าสูตร3 4 5ไม่หลุดค่ะ เข้าไป7 4นะคะ ใครที่ชอบเลข7ถ้าใครที่ชอบเลข7ก็จะมาได้แค่นี้นะคะ ตามสูตรของแอดนะคะ ก็ใครที่นี่ก็เข้าไปนี่ค่ะ งวดก่อนก็เข้าไป94เนาะงวดนี้ก็เข้าไป74นี่ค่ะ ผลออกมา84778ค่ะ ก็เข้าไปค่ะ ใครที่ไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้งวดหน้าก็ลองมาหาเอาในนี้ดูค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ สูตร3 4 5ไม่หลุดสูตรที่เอามาจับใส่เลขวิ่งเข้าแน่นอนค่ะ3 4 5ออก ทำยากอยู่นะคะหวยลาว นี่ค่ะ มาดูนี่สูตรนี้ สูตรที่แอดเอามาใช้เป็นเลขวิ่งนะคะ สูตรที่แอดเอามาใช้เป็นเลขวิ่งนะคะ ก็เข้าไปอีกงวดนึงค่ะ ก็เข้ามาเป็นงวดที่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 งวดนะคะ28 งวดผิด3 งวดเข้ามาเป็นงวดรอบล่าสุดก็คืองวดที่25นะคะ ใครที่ไอ้นี่ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ งวดหน้าแอดก็สรุปให้ดูเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่างวดนี้ตัวที่แอดเอามาประกบคู่012 012นะคะ เป็นตัวที่แอดเอามาประกบคู่เป็นหลุดค่ะ เป็นตัวหลุดนะคะ012เป็นตัวหลุด โอ้ เสียดายจัง เพราะว่า3 4 5มาถูกแล้วนะคะ8 7ก็ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ หาตัวมาประกบนะคะ งวดหน้า เพราะว่างวดนี้ตารางในนี้ก็หลุดค่ะ งวดหน้าก็ไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกค่ะ ดูในตารางหวยฮานอยนั่นแหละค่ะทุกคน ในตารางหวยฮานอยนี่แม่นกว่าหูตารางหวยลาวอีกทุกคน ก็ งวดนี้ก็สูตรกระจุยกระจายเลยค่ะ ใครที่เห็นนอกเหนือจากสูตรของแอดงวดหน้าก็ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ สูตรหวยลาวแอดถือว่าหลุดนะคะ สำหรับตัวแอด ใครที่ได้ใครที่เห็นต่างจากแอดแล้วจับไปดูแล้วถูกก็ยินดีด้วยค่ะ ส่วนตัวแอดก็ ไปได้3ตัวในตารางหวยฮานอยแอดชอบเล่น3ตัวค่ะ กระจายเป็นหน้ากระดาษ A4 เลยค่ะ พอได้ทุนคืนค่ะทุกคนก็ลองวิเคราะห์จากสูตรนี่ละค่ะ ก็ลองวิเคราะห์จากสูตรนะคะ ใครไม่ถูกก็สู้ต่อไปเนาะต้องมีสักวันละที่เราแตกเต็มๆจังๆก็ไม่เท่าไหร่เนาะแอดก็ไปหนัก2ตัวเหมือนกันค่ะ3ตัวแอดติดไว้พอกันค่าปลาทูค่ะ ก็สำหรับคลิปสรุปหวยลาวพัฒนานะคะก็ จบแค่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ